มาเลย
แม่ดีใจได้รางวัลหมื่นหนึ่ง เคยถามไอ้คนเขียนไหมได้ส่วนแบ่งไหม ไปถ่ายรูปไอ้ยะ รางวัลที่นะเป็นบ้านพร้อมหนี้สินนะฮะไอ้ยา คุณเปาฮะ แจกเองกับมือฮะ
เอาละครับ เอาเมื่อกี้ที่สองใครได้มาเอาเร็วที่สองมูลที่ มูลที่ที่สองคนคันไหนได้มา คันไหนคันไหนมาเอาเร็ว ส่งตัวแทนมาเลยมูลที่อยู่ไหน มูลที่ที่สองเมื่อกี้ ไหนอะไหนอะ
พวงมาลัยนี้นะฮะกรุณาใส่เชือกฟางไว้คล้องคอนักร้องนะฮะ พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหม
เอาพร้อมมาพร้อม
พร้อมไหม
โอ้ย ตายแล้วแท็กเบย์แท็กเบย์ขึ้นแท็กเบย์ขึ้นแท็กเบย์ขึ้น
อากาศดีนะระวังอากาศนะครับ
พี่ธนาเอาอะไรนะ